ผู้หญิงอะไรอ่ะร้ายกาจจริงๆเลยเนี่ย
ก็ไม่ผู้หญิงอะไรก็ผู้หญิงสวยก็คือใครล่ะคุณไปด่าเขาอย่างนั้นมันก็ต้องสู้ทุกคนนั่นแหละใช่ป่ะ
โถเอ้ยคุณจะไปว่าลูกได้ยังไงลูกนะอุตส่าห์หาทางออกให้แก้ไขให้คุณล่ะคุณทำอะไรบ้าง
นั่งตึกตรองแล้วใช้สมองคือเรื่องแบบนี้ต้องใช้สมองไปทำอะไรบุ่มบามแบบคนใจร้อนน่ะมันไม่ได้ผลหรอกเชื่อพ่อเถอะ
คืนใจเย็นอย่างคุณน่ะตาโชคก็จะเตลิดเตลิดไปถึงไหนๆนะสิ
เฮ้ยไม่ใช่หมาชื่อว่าว่ายเตลิดอ่ะมันมาพอดีมาดิไอ้ชื่อเอ้ยไอ้โชคปะ
นี่ ตาโชค
พี่ชื่นวันนี้พี่ชื่นไปว่าอะไรเชอรี่เขาอะต่อไปนี้นะเรื่องของผมพี่ไม่ต้องมายุ่งแล้วนะ
มันมาแนวละครชีวิตเลย
คุณแม่คะคุณแม่ดูสิคะหืมอย่างนี้ชื่อไม่ยุ่งแล้วแหละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เซ็งเลยอ่ะ คิดดูสิ ทุกคืนทุกคืนนะ เมียฉันต้องมานั่งร้องไห้ข้างหูเรื่องลูกชายของฉันไปรักสาวแก่ หมดอารมณ์เลยเมื่อคืนนะจะโรแมนต์ซะหน่อยเพราะจะ <laughs> แล้วใครมันจะไปทนได้
ท่านรองครับคือมันพูดยากเหมือนกันนะปัญหาเด็กวัยรุ่นคือมันก็จริงๆแล้วมันกลุ้มใจมันเป็นเรื่องที่ แหมต้องค่อยๆเคลียร์นะ
อืม ผมว่าน้องพาชื่นเองก็ทำเกินไปนะครับ อยู่ๆนี่บุกไปด่าคุณเชอรี่เขาถึงร้านขนาดนั้นใช่ไหมมันเปรียบเสมือน เทน้ำมันเบนซินลงบนกองยางรถยนต์ บนกองเพลิง
ใช่
นะมันยิ่งโหมเลยไฟมันยิ่งลุกใช่ไหม
โหมดิ
แล้วตามทฤษฎีแล้ว
อ่า
นะครับขอบอกนะครับตามทฤษฎีเลยนะครับ ผู้หญิงยิ่งสวยนี่นะครับ ทิฐิยิ่งแรงครับ ไม่เลิกลาง่ายๆครับ
คุณเลิศพูดถูกครับ และไม่ทราบครับ ไม่ทราบว่าคุณเลิศลบจะจัดการเรื่องนี้ไงครับไอ้กระล่อนครับช่วยบอกหน่อยครับไอ้ร้อยเล่ห์กระเลวนครับ
โอ้โอ้โอ้ขอบคุณมากครับที่ชมแบบนี้นะครับ <coughs> คืออย่างนี้นะครับ เราจะต้องใช้วิธีที่เจ็ดสิบเก้า วิธีที่เจ็ดสิบเก้านี่ก็คือจะใช้วิธี ชักชวนใจหญิงให้เปลี่ยนใจ
เอ้ายังไงยังไง
โดยใช้ชายอื่น
โอ้ น่าสนใจมากครับ
แล้วมันยังไงเล่าต่อสิ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ
โอ้โอ้โอ้โห สวัสดีครับคุณเชอรี่
รู้ได้ไงคะว่าดิฉันชื่อเชอรี่
อ๋อเผอิญว่าเจ้านายผมเนี่ยสั่งให้ผมเอาดอกไม้มาให้คุณเชอรี่ครับ แล้วผมมองไปในร้านแล้ว คงจะไม่มีใครสวยและก็เหมาะสมเท่ากับคุณเชอรี่นี่ครับ สวยมากครับนี่ครับดอกไม้ ครับผม
ขอบคุณค่ะ หืมลูกน้องยังปากหวานสักขนาดเนี้ยแล้วเจ้านายจะปากหวานสักขนาดไหนนะ
โอ้ยขนาดน้ำตาลเรียกพ่อ เรียกพี่ครับผม
เฮ้ยว่าไง แม่เชอรี่เนี่ยเขาว่าไง
โอ้โห สวยมากคนอะไรสวยจังเลย ไม่บอกอายุนะครับ ผมนึกยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะไรประมาณนี้แน่คุณเชอรี่จ๋า
ลีลาเยอะเหลือเกินเออเออไอ้แมงไอ้แมง
คือสมอง
ที่อยากจะฟังเนี่ยคืออยากรู้ว่าผู้หญิงเขาได้ดอกไม้แล้วเขาทำไงบ้างไม่ใช่แกมาเพ้อพรรณนาอยู่เดี๋ยวก็ต่อยตูมเลยเนี่ยฮะ
ใช่รีบบอกมาให้ดีว่าเขาได้ดอกไม้ไปแล้วแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
หวานแล้วเชียว
ผมก็ยิ้มให้เขาด้วย
หวานแล้วเชียว
เห็นไหม ผมบอกแล้ว ผู้หญิงนี่นะครับร้อยทั้งร้อยนะครับ ชอบดอกไม้เห็นดอกไม้ปุ๊บเนี่ยใจเจยมันจะหลุด
ลอย อ่ะโอเคแล้วเรื่องนัดเจอกันล่ะ
เรื่องนัดเจอกัน
อืม
เรื่องนี้นะคุณเชอรี่เขาบอกว่า
โหดูท่ามัน
หนึ่งสองสามชนะชนะ
ผมต้องขอขอบคุณคุณเชอรี่มากนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมทานอาหารกับผม
เชอรี่ชอบค่ะที่จะได้มีเพื่อนใหม่ๆเสมอโดยเฉพาะคนหล่อๆ
เออผมว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือว่า เออ เราไปต่อ เราไปต่อที่อื่นกันไหม
เข้าไปเข้าไปนะ เฮ้ย เออเออเฮ้ยแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ เฮ้ยอภันต์ เชอรี่ เฮ้ยทำไมมาด้วยกันน่ะ เฮ้ยพี่ต้นแมงพี่ต้นแมงหยุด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 ก่อน
อ้าวคุณโชคมาทำอะไรครับเนี่ย
ไอ้คือผมนัดเพื่อนไว้แต่เออช่างมาเถอะพี่ช่วยพาผมตามอภันไปหน่อยนะรถอภันไปนู่นแล้วอ่ะนั่นน่ะ นะพี่นะ
ตามมาทำไมล่ะครับ
โอ้โหช่างมันเถอะนะพี่นะช่วยพาผมไปแล้วกันนะพี่ตุ้มแบงค์สุดหล่อนะนะไปเร็ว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 
ไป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 
โอ้
วันนี้เมียไม่มี วันนี้ วันนี้ฟรีหนึ่งวัน ไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงน่ารำคาญ เอามาฉลองดีกว่า
อ่ะ ดื่มนมซะมันดึกละเดี๋ยวก็ไปนอนได้ละ เมื่อตอนหัวค่ำก็กินข้าวไม่เยอะนี่
เออโชคยังไม่ง่วงนี่แล้วก็โชคไม่ใช่เด็กเลยนะที่ต้องมากินนมก่อนนอนอ่ะ
นมน่ะมันมีประโยชน์แล้วมันก็ทำให้อิ่มท้องด้วย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กถึงจะต้องดื่ม เห็นไหมพี่ยังดื่มเลย
ไปไหนมา
เที่ยวมาจ้ะ
ไปกับใคร
ทุย ไปกับ <coughs> ไปกับคุณเชอรี่มา
คุณเชอรี่เหรอ มานี่เลย เฮ้ย กล้าพูดเหรอคะว่าไปเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่นนะฮะ
ไม่กล้า
เดี๋ยวนี้กล้านะ
ไม่กล้า
ไปกินดีหมีดีเสือที่ไหนมาถึงได้กล้าขนาดนี
ไม่กินไป้กินดีดีดีหมีดีเสือไปกินมาให้เพียบเลยกินมาก็ไม่กล้า
ฮะ ไม่กล้าแล้วไปทำไมใครใช้ให้ไปเฮ้อ
พูดว่าเรามากับท่านรองสั่งให้ไปกันเลยจำใจต้องไปโอ้ย
พี่วันกับคุณกำชัยงั้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนะ
โอ้ยอะไรเนี่ยเราไม่ฟังกันเลยอยู่กับมันหยิกหูหยิกหูเนี่ย
เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะพี่วัน เอ่อพี่วันคะคือจิตมีเรื่องจะรบกวนเรียนถามหน่อยอะค่ะ เอ่อไม่ทราบว่าพี่วันกับคุณกำชัยเนี่ยให้พันเขาไปเที่ยวกับคุณเชอรี่เหรอคะ อ๋อ กลับมาแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่วันขอโทษด้วยนะคะที่จิตโทรมารบกวนนะคะ ค่ะ
เห็นไหมพันบอกแล้วไม่เชื่อว่าท่านรองกับคุณวรรณภาให้พันไปพาคุณเชอรี่เขาไปเที่ยวก็เลยต้องไปนี่จำใจลำบากใจมากบอกให้
แล้วเป็นยังไงอะคะคุณเชอรี่เนี่ย
เขาเป็นยังไงล่ะก็แหมมัน น่าเบื่อมากๆรู้ไหมที่ต้องเป็นลูกน้องเขาแล้วต้องแบบว่าโดนเขาสั่งมาให้ไปกับคนนู้นคนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องน่าเบื่อเป็นเรื่องที่จำใจ จำเจแล้วมันทำใจยากมากโอ้ยน่าเบื่อที่สุด
ก็ดี ถ้าอย่างนั้นก็จำไว้แล้วกันนะ ว่านี่น่ะมันเป็นแค่การเล่นละคร ไม่ใช่เรื่องจริงเข้าใจไหม
เข้าใจเล่นละครเนี่ยเอาเนี่ย ละครน้ำเน่าเลย เอาแบบว่าร้องไห้รันทดชีวิตกันสุดๆน้ำเน่าอ่ะเข้าใจไหม โอ้ย ใครจะไปยุ่งอะไรกับใครเราโถ่เอ้ยคิดมากกันไปได้ละครละครน้ำเน่า
อ่ะอืม
เมื่อวานอ่ะผมเห็นคุณไปกับอาพันธ์มา
อ้าวเธอรู้จักคุณพันธุ์ด้วยเหรอ
ไม่สำคัญหรอกแต่ผมอยากรู้ว่าคุณไปกับเขาทำไมอ่ะ
นี่หนุ่มน้อยเธอทำหน้าตาหงุดหงิดอย่างเงี้ยดูไม่น่ารักเลยนะ แล้วเรื่องที่ฉันจะไปไหนมาไหนกับใครอ่ะมันก็เป็นเรื่องของฉันไม่ใช่เหรอ
แต่ผมเป็นแฟนคุณนะ
เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะว่าเราจะรอดูกันไปก่อนทำไมอ่ะเธอถึงใจร้อนได้ขนาดนี้ล่ะจ๊ะ นะอย่าหงุดหงิดนะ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  เร็ว ฉันอุตส่าห์ป้อนเธอแล้วนะนะฉันป้อนนะนะนะ นี่เป็นอะไรมาแล้ว อ้าวคุณพันธุ์
โอ้ตายแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาบังเอิญจริงๆแล้วนะครับท่านมาเจอกันตรงนี้เนี่ย
เอออาพันธ์ครับเออวันนี้เอออาจิตไม่มาด้วยเหรอครับ
เนาะ
อาจิตอะครับ
อะไร
ครับอาจิตอะครับอาจิตแฟนอาพันธ์นะครับ
วันนี้เนี่ยอา มาคนเดียวนะแล้วอาโสดอาโสดสนิทเลยแล้ว แล้วเป็นไงล่ะคือจากนี้แล้วจะไปไหนต่ออีกหรือเปล่าครับ
อ๋อคือ ผมกับเชอรี่เนี่ยกำลังจะ
ยังไม่มีโปรแกรมเลยค่ะ
โอ้ถ้างั้นก็ดีเลย คือว่าพอดีเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเปิดร้านจิวเวลรี่อยู่แถวๆนี้ก็เลยอยากจะชวนคุณอานเนี่ยเข้าไปดูร้านจิวเวลรี่ด้วยกันนิดนึงนะครับ
ขอดูเส้นนี้หน่อยค่ะ
ร้านตกแต่งสวยดีนะ
สวยนะคะเส้นนี้ สวยค่ะ สวยไหมคะพาโชค
สวยครับ
ซื้อให้เชอรี่หน่อยนะเชอรี่อยากได้นะคะพาโชค นะ
กำไรเส้นนี้สวยนะคะ ถ้าจะซื้อเดี๋ยวจะลดให้พิเศษ เพราะมากับคุณพันธุ์
เพื่อนกัน
อ๋อคือ โชคไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกครับ
ไอ้กรวด เออ เชอรี่ครับเดี๋ยวขอดูด้วย โอ้โห สวยจริงเวลาอยู่บนข้อมือของคุณเชอรี่นี่งามมากอยากได้จริงๆไหมครับ
อยากได้สิคะ
ถ้าอยากได้จริงๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวเอาเส้นนี้เลยนะ เท่าไหร่
แปดโมงค่ะ
จ้าจ้าถึงบ้านแล้วจ้าจ้า <laughs> โอ้ยพูดอะไรอย่างนั้นเมียเมออะไรที่ไหนไม่มี <laughs> ได้พรุ่งนี้ว่างจ้ะ ฮัลโหลครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรกลับแล้วกันนะครับครับครับสวัสดีครับ ทุกอย่างเป็นไปตามบทบาทและขั้นตอนทุกอย่างไม่มีอะไรผิดพลาดทั้งสิ้น
ให้มันแน่นะพัน อย่าเผลอคิดเล่นนอกบทนะ
โธ่ไม่มีไม่มีจริงๆเล่นตามบททุกอย่างเลยโอ้ยนี่กี่โมงกี่ยามเลยยังไม่นอนอีกป่ะไปหลับไปนอนป่ะป่ะป่ะไม่ต้องห่วงไม่มีปัญหาทุกอย่างเล่นตามบทตามขั้นตอนทุกอย่างเลยจิตเดี๋ยวตามขึ้นไปนะเออ